โอ้ยแม่กิ๊กพ้ออีกครับผม ออกแล้วครับผมออกแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
แบบนี้พี่น้องแบบนี้
นี่ครับผม
หนาแล้วพ่อดอก พ่อขอนหนาแล้วจ้ะ
พุ่นครับผม
สุดขอนเลยจ้ะ
เปิดไปพุ่นเลยเด้อครับผม
สุดขอนเลยไอ้สุดขอนเลย
พุ่น
สุดขอนสุดขอน
สุดขอนครับแต่ว่าก็ห่างอยู่แต่ว่าบ่ทันดอกแห้งๆมาได้ครับผม
เพิ่นดอกมัน
โอ้ยตัวนี้พี่น้องทั้งปลายพี่ครับผม พุ่นโอ้ย
สุดปลายกัก
พี่เมื่อกี้เก็บไปแต่พี่เมื่อกี้ งามอยู่หม่องปีเด้อครับ
ทิ้งตกไหม
อาจจะมีจุด โอ้จุดหมดเลยครับดอกนี้ครับ
ปาด
สุดยอดงามเนาะดอกนี้เนาะ
ดอกก็งามเนาะไอ้เนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและกะต่างประเทศนำเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่6เนาะค่ะพฤศจิกายน2567จ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าละจ้ะมื้อนี้ พี่กันไหนคะ
มื้อนี้คิดฮอดเขาอีกคือเก่าครับผมมาภูจองตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ว่างเว้นใดบ่กี่มื้อก็คือฮอดเขาคือเก่าจ้ะพี่น้องพ่อกิ๊กนั่น
แม่นครับผม
กะไปตามลุ้นตามชมกันแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิหมานบ่สมคือฮอดเขาบ่เนาะ
แม่นครับผม
ไปเลยจ้า
ไปครับผมก่อนอื่นก็สิรอเบิ่งเห็ดขอนนำครับผมได้ยินข่าวเพิ่นออกเล็กๆน้อยๆอยู่ครับผมไปครับผม เอาครับผมขึ้นมาทางยางขึ้นมานี่ครับผมมาเบิ่งเห็ดขอนก่อนครับผม
เกิดอยู่เนาะอ้ายเนาะ
เกิดอยู่ครับผม นี่ครับผม
เอาเลยเด้ <laughs> เอาเลยอยู่บ่
เอาเลยครับ
บ่หลายปานไหนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม สิรอเบิ่งเห็ดขอนก่อนครับผม
แต่ว่าก็ เกิดอาหารสิพ่อได้เก่งอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
มีหลายรุ่นพี่น้องหรือว่ากำลังเริ่มบ่ มีรุ่นน้อยๆนำ ก็สักเอาแต่ดอกเอาได้หั่นล่ะจ้ะ
แต่ก็บ่หลายเด้อครับผม
บ่หลายแต่ว่า
เพิ่นห้อมตะเกิดบ่จักครับ
กำลังเริ่มแต่กระดอกโอเคอยู่เนาะ
แม่นครับ
อีก ยังไงหน่อยเพิ่น
กำลังเป็นเหรียญบาทปากปิงก็มีแต่ว่าหังบ่หลายดอกครับผม สิเลี่ยมๆไปบ่เทื่อได้อ้อครับผม
นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ เก็บสะสมไปพอได้แกงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่แรกของปีจะได้กระเสบ
<laughs> บ่เทื่อได้อ้อเนาะ
จ้ะที่อีก อ่อนเลยจ้ะ เพิ่นกำลัง
เพิ่นกำลังเริ่มเนาะ
เริ่มกับบ่หลายเลยจ้ะพี่น้อง ไป
นี่แหละครับผม หาเห็ดขอนกับปีนไปน้ำเสาะเขาสิได้ครับผมสั้นทีลีทั้งหมองครับผม ไม่คิด ออกก่อนแล้วครับผม
มนเป็นมนเด้อพี่น้องมานี่ โอ้โอ้โอ้
มีอยู่บ่ เปลี่ยนจากหาเห็ดขอนครับผมย่างขึ้นมาหาหลังเขา มาเบิ่งเห็ด
เห็นอยู่สองสามดอกอ่ะ
หลังแดดครับผมบัดนี้ไปสิรวมหาเห็ดกอต่อครับผม สองสามดอกเมื่อกี้
ลองพี่ดอก
เอางามเลยตัวนี้
งามอยู่อ่ะ โอ้ขายาวอยู่เนาะ
ถือว่าจูมงามเลยอยู่นี่
นี่อ่ะ จูงงามอยู่
เห็ดขอนก็ออกไปเพราะปานนั้นนะครับผม
เขาบ่ได้มาตั้งหลายมื้อคือบ่บาน
แม่
คือดอกบานมีคนเก็บไปบ่
จังหวะ
เนาะ เพราะเขาก็เว้นไว้หลายมื้อนะปกติเฮ็ดไอ้พวกก็ใหญ่เลย
แม่ครับ
พี่
เห็ดขอนกับบ่คือหรอกครับพี่น้อง
เข้าไป
เลยขึ้นมา รอเบิ่งหลังเขาคือเก่าแล้วครับผม มาเที่ยวพอเห็ดกอเห็ด ทั่วๆไปนะครับผม
คอนยังเปียกแห้งเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นออกบ่เบิดทุกของ ก็ไอ้
เห็ดกอบ่
จ้ะ
เอามารอเบิ่งเห็ดกออีกคือเก่าครับผม อุ้ยดอกบานเถลอเนาะบานงามอยู่ด้วยล่ะเมื่อกี้
จ้ะ
บ่ได้มาหลายมื้อเพิ่นก็บาน
แม่นจ้ะ
บานกับบานงามครับผม
อ้าวมีจูบอยู่ตัวละไอ้
หรือว่าสิมีแต่บาน
จูบงามอยู่ไอ้ ไต่ใหม่เนาะ โอ้
อุ้ยเอาได้บ่ล่ะ เอาได้เฟืองหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้งามอยู่ครับผม
จ้ะ กำลังโผล่
ก็ได้อยู่
ก็ดังจ้ะ จ้ะ
เป็นหยังบัดนี้
เจ้าจอคัก
เจ้าจอเห็ดอีกแล้วบ่นี่ โอ้ยแม่นน่ะแม่ บีใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
มื้อเช้านี่
อันจุ่มนึง
ลิงเพิ่นก็ขึ้นมาครับผมเงียบๆคนเพิ่นก็ขึ้นมาหาเลาะครับผม
ถ้าคนเขาต้องเอาไป
แม่
คือสิบ่บีเล็ดนกตีดอกงามอยู่
งามคักดอกนี้พี่น้องบัด
สวยงามอุ้ยขาเนาะ
ขาวจุนพูน
อวบคัก
เลือครึ่ง
ค่อยว่าเจ้าจอบีเด้อ
เพราะว่านั่นเนาะเศษเพิ่น
นี่เด้ นี่เป็นบีมาถึงนี่
โอ้ยแม่น
เสียมบ่จักบีมาสิ
กัดแล้วก็ทิ่มเลยบ่จัก
จ้ะ เจ็บคอ
ได้ดอก
ก็งามเนาะไอ้เนาะบานงาม
บานงามอีกแล้วครับผม
จ้ะตั้งค่าหัวน้อยหนึ่ง
<laughs> เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นเหตุอีกแล้วครับนี่
อีโจโจอีโจโจเอาออกจากนี่บ่ไอ้
แม่นั่น
ขาไปใส่บุญนี่เพิ่นกินขามันบ่ กอดคนแต่ไม่กอดลิง
บีไว้อีกแล้วครับผมเก็บไว้ เพิ่นเก็บเหรียญเด้อครับนี่ พุ่นอีกดอกนึงมีกี่งายอยู่พุ่น คือมันมื้อเช้านี่แหละครับผม
ตะนาย
ไม่ไหม้เลยครับผม
ตะนายน้ำลิงเด้
โอ้ย
โอ้อะ เมื่อวานมาจากเหี่ยวมึงเนี่ยตัดปลาเขาเลย <laughs> เข้าไปนี่
เนี่ย เอาบ่ได้ดอกเมื่อกี้สั่น
มันเป็นเชือก
ตัวเมื่อวานก็มีเพิ่นมาสองมื้อที่นี่เนาะเมื่อกี้
โอ้ยคนบ่มามันก็มาพี่น้อง
เฮ็ด หลังเขานี่ก็ หายากคือกันครับผม บ่ค่อยเห็น เราเบิ่งเฮ็ดกอไปเรื่อยๆก่อนครับผม คุณพี่บางพ่นผมมีจิก นี่ปะ มีดอกหนึ่งในผลนี่ครับผม
เพิ่นบ่เห็นบ่เจ้าจอเพิ่นบ่เห็นบ่
เพิ่นบ่เห็นดอก
จ้ะ
นี่ครับคือมี3ดอกด้วยครับผมอีกดอกหนึ่งครับผมพู
งามเนาะดอกนี้เนาะ
นี่ครับนั่นอีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกน้อยๆจ้ะ จ้ะ ดอกอยากด่างๆแน่จ้ะ
ตัวด่าง เอ้ยดอกนี้ก็สวยๆครับผม
จ้ะ ปาด
สุดยอดงามเนาะดอกนี้เนาะ
สวยจ้ะสวย
เอ้ยทองขาวจนพูนครับผม
สมบูรณ์แบบเลยบ่มีแมงกินจ้ะ
มุมตุบหมูด้วยนะดอกขาบ่เห็นเลย
เห็นขาเลย ขาเหี่ยน
<laughs> อาจจะมีจุดด่างๆในจังหน่อยครับผม
แต่ก็ยังโอเคอยู่เนาะ
สวยคือเก่าครับผม
จ้ะ ถึกซิมไปนิดนึงเนาะ
นี่ครับผม
นี่อีกจ้ะ อุ้ย พิงพวกใหม่อยู่นี่แบบไม่มีหมองตีเลยอ่ะนี่
งามเนาะ
ไม่มีแมงกินเลยจ้ะ
เฮ็ดขอนครับผมเมื่อกี้กว่าเปิดมาบอกพ่อกิ๊ก อยู่กลางโขกผีเด้อครับบัดนี้ กำลังเป็นปากปิ้งบ่เขาเอิ้นเมื่อกี้นี่
แม่นเก็บเลยบ่หรือเอารูปอยู่บ่
เอ้ย จ้าลูกคน กำลังเป็นปากปิงเด้อครับผม
เอาไว้ก่อนจ้ะ เติมโมเพิ่นเนาะก็ได้อ๋อเนาะ
แม่นครับเก็บขึ้นมาเมื่อเช้านี่ก็อ้อหนึ่ง
จ้ะ ยังพันพออ๋อ
บ่ทันพอเนาะ อ้อเอ
<laughs> พันพออ๋ออายต้องเก็บไปอีกก่อนไหนน้อยๆนึง
บ่เทื่อได้พออ้อเนาะ
แม่นสะสมไปจ้ะ พออ๋อแต่น้อยๆหน่อย
นั่นเนาะ
จ้ะ พี่
จักออกส่งได้หรอครับผม ออกบ่เต็มที่กำลังเริ่มอ้อผมว่า
กำลังเริ่ม กำลังเริ่มขอนมันยังเปียกนะก็เลย ออกบ่หลาย คือปีที่แล้วเนาะขอนนี่เราได้เห็นนะเต็มขอน
เต็มขอนเลยเด้อครับนี่
เนี่ยลงกระลามเลย
เพิ่นอยู่กลางโน่นอยู่ป่าเห็ด
จ้ะ
ป่ากอ นี่ครับผมเก็บมานำแนวมื้อเช้านี่ครับผม บัดนี้เขาห่มเห็ดกอที่เก่าครับผม ดอกงามๆผลอีกดอกนึงครับผม งามไว้หมู่ปีเด้อครับ ตีแต่ว่าเกิดหน่อยเนาะ
แมงบ่ แม่นจ้ะแมงบ่กินเนาะ ตรงนี้ด่างได้อ่ะ ทั้งบานทั้งด่าง
ยังโอเคแล้วครับแกงได้
จ้ะ โอ้ยกำลังเห็นหน้าน้องดำ
<laughs> ย่างมาจนหลอบผู้
น้องดำก็หายากคักตัวนี้
ครับผม ไม่เคยเห็นเลย
แต่อวบดีเนาะ
แม่นครับผม
แขนดีจ้ะ จุ่มหนึ่งไอ้เอ้า
ปวก
โอ้ยเนาะ
จูมเดียวกับปวกกิน
ปวกกิน
แต่ก็ได้อยู่แล้วครับผม
อันนี้ปวกบ่กิน ใครแน่
สมบูรณ์
<laughs> ต่อด้วยน้องดำ
เล่มเป็นเล่มครับผมเลย
จ้ะ นี่อีกหนึ่งดำจ้ะ สามดอกอยู่นี่นะสิได้ดอกเดียว
สองได้สองยังไม่คิด
เห็นดีดอก
ดอกสามเอาบ่ได้เนาะ
ดอกนี้ก็บ่ได้
บ่ได้บ่
บ่
เปื่อยเบิดครับผม
เพิ่นกินใส่กันนะเพิ่นกินดอกนี่ลวงมาหาดอกได้ดอกเดียวจ้ะ
ไปเบิ่งเมื่อกี้ สิพาเลาะขอนเห็ดอีกครับผม
นี่จ้ะ เอ้ย
เห็ดขอนขอนเห็ด
กำลังปงหลายได้ไอ้ มันบ่ใหญ่แห้ง
บ่ทันใหญ่เนาะ
แม่น
นี่ครับผมอุ้ย
เอาได้อยู่เด้
เอาได้อยู่ครับผมนี่ นี่ครับผมกำลังเป็นปากปีงกับเหรียญบาท
เป็นไปแกง
เริ่มไปอ๋อตื่มกัน
อ้วนดีเนาะไอ้เนาะ
อ้วนทุกปุกดีครับผม ตัว ได้เอาไปได้เอาไว้ก่อน
จ้ะ
นี่แต่ขาดอกบ่ทันใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นละสองแล้วพ่อ
ค้อนตักแดดด้วยจ้ะพี่น้องมันเป็นค้อนเราเป็นหากเนาะ
แม่นครับผม
เป็นตอเป็นหาก ไอ้อ้าย
โอ้ยไม่คิดพออีกครับผม ออกแล้วครับผมออกแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง
แบบนี้พี่น้องแบบนี้
มึงไงครับผม
หนาแล้วพ่อดอกพ่อค้อนหนาแล้วจ้ะ
พุ่นครับผม
สุดค้อนเลยจ้ะ
เปิดไปผุนเลยเด้อครับพุ่น
สุดค้อนเลยไอ้สุดค้อนเลย
พุ่น
สุดค้อนสุดค้อน
สุดขอนครับแต่ว่าก็ห่างอยู่แต่ว่าบ่ทันดอกใหญ่แห้งปานใดครับผม
เพิ่นดอกบ่ใหญ่ค่ะดอกใหญ่นี่ค้อนบิน
แม่นอยู่ไม่คิดเอาเลยบัดนี้ นี่ครับผม
มันดอกใหญ่ค้อนบินไอ้
เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นตะปู
แม่นเขาเอิ้นตะปูปากปิงบ่
ปากปิงตะปูเหรียญบาทแม่นเบิดล่ะครับ <laughs>
เอาสิได้แกงอยู่ตัวสนะ นึกว่าสิบ่ได้แกง จะแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นได้จ้ะพี่น้อง ดอกแบบว่าพอเอาได้นะจะบ่แม่นว่าใหญ่แห้งเพราะว่าเพิ่นบ่ใหญ่แห้งเนาะ
แม่นครับผม
รุ่นนี้ละลายในปากแม่นบ่
แม่น ถือใจ คันรุ่นนี้
ถูกใจแต่ก็บ่ ถ้าที่จริงก็อยากได้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
จังขึ้นตาแต่ว่า พอแล้วเราก็ต้องเอาละจ้ะพี่น้อง บ่เอาก็บ่ได้เนาะเนาะ
แม่นครับผม บอกกับบ่ได้อีหลี
<laughs> ถ้าบ่เก็บก็คือบ่ได้เพราะว่าเพิ่นกำลังนะจ๊ะพี่น้อง
เรียกเอาครับดอกได้เอาบ่ได้ก็เอาไว้ครับผม
แต่ว่าคันแม่น ถ้าแม่นเฮามาพ้อมื้ออื่นนี่เนาะบ่ทันมีคนพ้อนี่
บานพอดีเลย
สิพอดีงามเลยเด้สุดๆนะ
เอาเท่านี้ก่อนพี่กิ๊กนี่
จ้ะ จะพอดีสวยสุดๆเลยนะ เอาขานี่เก็บเนาะเขาบ่บัง
แม่นครับผม
ข้างขวาบังมันนะ
จ้ะ
เฮ้ย เมื่อก่อน เมื่อคืนว่านคืนก่อนเนาะฝนตกเนาะ
แม่นครับผม
อัน ค้อนนี่เป็นค้อนนั่นจะหลอนหน่อยเนาะ
คนจะหล่อน
จะหลอนตากแดดอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นก็เลยออกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นแห้งนะจ๊ะ แต่ส่วนมากค้อนอื่นจะเปียก ค้อนเปียกเฮ็ดบ่ออกนะพี่น้อง เฮ็ดค้อนไปสิทาค้อนแห้งๆเพิ่นจังออก
แม่นครับ
ออกดี ทางล่างเป็นกระดาษแต่รอบก่อน
เป็นกระด้างแต่รอบก่อนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผมบาน
เอาชัดหน้าเลยติ
จ้ะ วันที่เอาไว้นี่คือเอาบ่ได้เด้อครับผมที่ผ่านๆออกไป
เป็น
ผ่านๆไป
หน่อยค่ะหน่อย
หน่อยแห้งครับผม
เราก็สิเอาไว้เก็บมื้ออื่นนำเนาะ ถ้าเฮามาบ่ทันก็ให้พี่น้องผู้เพิ่นมาก่อนเก็บไปล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นครับผม
แล้วแต่ผู้ใดมาทันค่ะเพราะว่าของป่าของธรรมชาติเนาะ
แม่นครับผม
ให้มาพอก็เก็บคือว่าล่ะค่ะ
สิเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเห็ดดอกเห็ดดินก็บ่ค่อยมีหลังเขานี่ครับผม
เดี๋ยวมีอีก
ก็เลยพากันลงมาเบิ่งเห็ดบดนี่แหละครับผมเห็ดบดเห็ดขอนเป็นลมนี่นะครับ
เพราะว่าตอนเขาขึ้นมาเขาเห็นแน่เล็กหน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นดอกก่อนเนาะ
รอบก่อนมันเป็นสูบเลยเด้
เก็บออกทีละ
สูบก็เอาเก็บออกบ่
เก็บออก
ให้มันเกิดก่อน
นี่รุ่นแกง นี่รุ่นแกง อันนี้ไปตั้งไหนรุ่นได้ไหน
นี่ดิอันนี้นี่ดิ
อันนี้ก็รุ่นก่อน
โอ้ดูก่อน
รุ่นก่อนเพิ่นแห้งแดดนะไอ้
โอ้แม่นๆเอาไว้ซะ
หน่อยอยู่เพิ่นแห้งแดด
ให้เพิ่นเปื่อยซื่อนี่แหละ
อันนี้รุ่นแกง นี่ก็รุ่นซุป เจ้าก็ซุปบางหันน่ะละจ้ะ
เก็บออก แม่นครับผม
ท่านผู้ใดอยากซุปก็คือซุปได้
เอาไปซุปในแม่กิ๊ก
เพื่อ
คืองามอยู่
มีผู้อยากซุปเนาะ
แม่นน่ะเอาใส่
แบบว่าหลังเขียวนะ
หางเขียวครับผม
ได้แกงละจ้า <laughs> ดอกงามเลยหน่อยเนาะ
แม่นครับผม เลี่ยมไปครับผม กำลังพอดีแกงนะครับผม
นี่จ้ะ อ่อนๆเนาะ
อ่อน
เก็บเห็ดขอนนี่เมื่อยเด้อพี่น้องหมุนป่าหมุนดงหน่อยเนาะ
หกครับผม
<laughs> หมุนป่าหมุนดงพื้นกับบ่เรียบเด้อจ้ะปีนผักปู ปีนต่ำปีนสูง พูนทางหน้าอีกจุ่มนึง
พุ่นอีกครับผมจุ่มหนึ่ง
ดอกพอดีเนาะจ้ะขอนนี่
แม่นครับอู้อยู่ปลายเพิ่นมีอีกเด้อครับผม
อยู่ปลายดอกใหญ่กว่านี้อีก
แม่นเที่ยวไปเที่ยวละช็อตให้เบิ่งครับผมมันหกยางเลยบ่ได้ครับผมพูด นี่ครับผมอยู่ปลายเพิ่น
ก็ยังมีห้อยเก็บอยู่เลยเนาะรอบก่อนบ่
แม่น
ห้อยเก็บไหม
แม่นบ่จักมาปลายพอดอกใหญ่กว่าเนาะ มันถึกแดดครับผม
แม่นดอก แดดส่องดีเนาะนะแกงได้ดอกใหญ่แต่แกงได้ ตัวนี้เอาทิ้ง นี่เขาเอิ้นใบหูบ่
แม่น
อ้าว
เอาเก็บรวมๆไปครับมื้อนี้
ครึ่ง ตะกร้าเล็กเหรอจ้ะ นี่พอดีงามมาก
บางขอนก็มีบางขอนก็บ่มีครับผมหลายแต่ขอนบ่มีเนาะ
แม่นจ้ะออกบ้านได้ทั่ว
ตรงนี้ครับผม เห็ด
เฮ็ดกระดาษ
กระด่างครับผม
ด่างรอบบังหันเนาะ
รอบมังหันนี่ครับผมบ่ได้มา
พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กบ่ได้มาหา
พูดขึ้นไปหอดเป็นน้ำดำขึ้นไปเถอะครับผม
กิ๊กสิเก็บไปสูบเด้อ้จ้ะ
เอ ย เก็บไปซุปเนาะไม่เก็บ
จ้ะไปผู้เฒ่าสูบ ขอมันต้นมันเปียกอะก็ต้อง ต่างเก็บออกนำล่ะเนาะถ้าบ่เก็บออกมันสิบ่เกิดรอบใหม่นะจ๊ะพี่น้อง
แม่น แม่นครับผม
คิดบ่คิดว่าเพิ่นสิออก <laughs> นี่เขาเจ้ามาหาอยู่เนาะ
แม่นครับ
เมื่อกี้ก็พอกิ๊ก ค่ะหาเห็ดปวกบ่ดอกบางหันเห็ดเขียวเห็ดดิน โอ้ย ออกเบิดกะใหม่เลยอ้าย
เพิ่นเด้อครับพูดขึ้นไปฮอดพุ่น ยองเลยเพิ่น
ดึงจนหัวสั่นแล้วพี่น้องเห็ดอะ
นี่เขาจะเอิ้นเห็ดกระด่าง
เห็ดกระด้าง กระด้างแท้จ้ะพุ่นนะออกเบิดเปลือกเลย โอ้ยเห็ดกระด้าง กระด้างอีหลีกระด้างรอบวังหันเนาะอ้ายเนาะบ่แม่นว่าขามปีได้จ้ะพี่น้อง
แม่นครับ รอบที่เพิ่นออกเขาเก็บได้ก็เล็กๆน้อยๆแหละครับผม
อาทิตย์วังหันเนาะ
แม่นครับผม
ต้นยืน แต่ว่าปีกายเขาก็เคยเอาเห็ดสุ่มอยู่เนาะ
แม่นครับ เห็ดซุ่มก็เต็มขึ้นไปเลยครับผม มา เสียใส่ถุงผ้ายเลยครับผม
ต้นเดียว ต้นเดียวจนสิเต็มคอน โอ้จนสิเต็ม
โอ้โห
ถุงไม้ละไอ้เป็นสั่นเลยเนาะ
เป็นสันเลยครับผม
โอ้ยขันพ่อดอกอ่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันที่คัก
ก็ย้อนว่าบ่มาหา <laughs> ก็เลยบ่พอ ว่าแต่เพิ่นออกหน่อยเนาะ
แม่น
ว่าเพิ่นออกเพราะกระเทอะนะจ๊ะพี่น้องรอบมาหัน
ก็เลยบ่มา
ฝนก็มาใส่บาน เลยบ่พากันมาหา เพิ่นละร้อยออกบักหลายเลย
เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็เอา ไหวเนาะเมื่อกี้เอาบ่ถึงเนาะม่วนนี่สูงแฮงครับผมเอาซ้ำแขนสุดนี่ครับผม
เอาซ้ำเอาได้เนาะ
สุดแขนสุดยืด
<laughs> เกิดมาเตี้ยแน่บ่
เกิดมา แม่น บ่แม่นเตี้ยดอกแต่ว่าเกิดเดือนหาหน้าแล้ง
เมื่อกี้เกิด บ่สูง บ่ได้เกิดเดือนหาเลยอาจเกิดเดือน11เด้
<laughs> บ่สมบูรณ์อยู่ตัวสั่น
โอ้โหเกิดเดือน11เกิดเดือนตุลา เดือนตุลาเดือน10ของภาษากลางแต่ภาษาอีสานว่า
วันนี้ แต่แม่กี้เก็บเอาเลยครับผม
เดือน 11
โอ้ยหลังเขียวพี่น้องบาดนี้
หลังเขียวหน่อยเนาะ
กำพืชเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นจ้ะ ซุปจ้ะพี่น้องซุปหลังเขียว แสดงว่าเพิ่นออกอยู่เลยได้นี่เนาะ ซุปบกี่ดอกก็อิ่มเลยค่ะพี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
มัน
มันใบหูสาง
สิเต็มกระตาหน่อยค่ะบ่บานนี่เพราะว่าเพิ่นใหญ่ดอกใหญ่ โอ้ โอ้ ขอหน่อยๆแต่เห็ดดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
ฝนก็ลิ่นมาแล้วครับผมบาดนี้
คุณ ที่ไปหลีใส่ละเฮาบาน
จังหวะนี้เด้อ
ที่ไปรบฝน <laughs> เต็มตาหน่อยอีเนี่ย
ถ้าบ่ตกแห้งก็บ่ลบแล้วคันลิ่นธรรมดาไปบาดนี้
ไป ต่อจ้ะ ขอนละเล็กละน้อยหน่อยเนาะ บ่หลายปานใด
เกิดบ่หลายดอกครับผม
เพิ่นกำลังเดือ
หามา10ขอนสิเห็นอยู่ขอนหนึ่ง
10หรือ20เนาะ
ย่างจนลอย
จะสิหอทางลงพอแห้ง จ้ะแกงได้จ้า จ้ะ
ข้างปลายเพิ่นก็มีอยู่ครับผม เล่มไปครับผมมองละเล็กละน้อยครับผม ปลายแน่เงาแน่
เพิ่นกำลังเริ่มกระจังสิละไอ ดีแล้วได้ที่เอาได้เก็บ ได้แล้ว
พี่แล้วไม่กิ๊กตัวเวียนมาทักที
อ๋อไม่เก็บบ่เห็นเด้อ
แม่น
เห็นไหมผลบอก
แม่นเวียนให้พี่ก่อน
ว่าอยู่แนมทางคนคือบ่เห็น
บ่เห็นเนี่ยมันอยู่สูง
ดอกงามเนาะ
แม่นครับ
ดอกขาว เอ้าแกงอิ่มอยู่ดอกนี่จัง
เป็นหลายเติบพี่น้องเลี่ยมไปเลี่ยมมาครับพี่น้อง
จ้ะ นี่ใต้คอนี่แหละ นี่
อยู่ฝั่งคุณยังเหลือบ่
เปิดแล้วนะ
โอ้ยตัวนี้พี่น้องทั้งปลายพี่ครับผม พุ่นโอ้ย
สุดปลายกัก
พี่เมื่อกี้ไปแต่พี่เมื่อกี้
ไปเลยผลบ่
จ้ะเมื่อกี้ผมไปอยู่ฝั่งพุ่น
เอา
ว่าเจ้าบ่กีดกันนะครับผม น่าถูกต้องแล้วบัดนี้ โอ้
ดอกงาม
ดอกพอดีเลยครับผม
ว่า
เอ้ย
หนาดีหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
เก็บมาขอนี่เด้อพี่น้องพอดีแฮะ คันได้ซ้ำนี่สิได้หลายหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าแกงได้นะคะ อุ้ยสวย เพิ่นเป็นโคนหลอนตากแดดเนาะ
แม่นครับผม
เป็นแห้งเต็มที่นะจ๊ะ
พอดีแกงเลยเด้อครับเนี่ย
พอดีจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แม่นน้ำหมอกดอกน้อยเนาะ
แม่นเฮ็ดขอนซุ่มน้ำฝนครับผม
ฝนอยู่จ้ะ นั่นรอแล้วก็ลิ้นมาอีกล่ะ
ตื่นมาเป็นระยะเนาะของบ่แห้งพอลิ้นๆนี่แหละครับผมบ่พอสิได้ ใส่เสื้อโอ้เสื้อบ่ได้เอามานำเนาะ
อย่าว่าเสือบ่ได้เอามา
บ่พอสิเปียกหรอกครับผม
บ่สิได้หาอันลีในถ้ำไหมเนาะ
แม่นครับผม
โอ้กระเทือน
เก็บไปเก็บมาเต็มตาหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ตกมาพอเย็นๆนี่ล่ะ
น่า ขอทาให้ครับ
งามเนาะ
งามครับงาม
งามเลยนี่อ้าย แต่ว่า
ลงไปเบิ่งทั้งผลอีกเนาะ
จ้ะ ดึงมาขนาดเพิ่นไอ้ค้อนเพิ่นอันมันตีงอะนะจ๊ะพี่น้อง
น่า
เต็มจ้ะเต็ม
เต็มตาหน่อยจุ่มบุ๋มครับผมไป
ตา
แหน่เพิ่นลิ้นมาคือสิคือแล้วได้บัดฝ่าไปหาถ้ำนำ
สิเอาจริงบ่
แต่มันตกมาเพราะเด็กเขาถ้ำนะครับผม เอาครับผมเบิ่งผลงานเลยครับผมญาติฝนตกแห้งครับผมหันมาลิ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับผม
เสียง
สีฝ่าวลงเมื่อครับผม
เสียงอื้อๆไปเลย
เสียงแบบแห้งเลยครับ กับบ่ฮู้ว่าสิแห้งสิคอยหรอกครับ แต่ว่าก็ย่านไว้ก่อนครับผม เอาเบิ่งผลงานครับผมมื้อนี้
ผลงานมื้อนี้มันสุดยอดจ้า สมกับคืนหอดผู้คืนหอดเขาอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
นี่ละค่ะหลักๆเข้ามาหมานเห็ด เห็ดบดขอนเห็ดบดเห็ดลมเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็อยากออกขนาดพี่น้องขนาดขอนยังเปียกกะเพิ่นก็ออกเป็นบางขอนเด้อจ้าบางขอนก็บ่ออกอันนี้เป็นเห็ดซุปเด้อจ้าซุปกระด้างจ้ะเก็บต้นเดียวกับบ่เบิดเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าได้ถุงภายหนึ่งเลยจ้ะ
ตัวนี้
ตัวนี้เห็ดกอแดงจ้ะ กอแดงกับเห็ดนาแหลบ่กี่ดอกเนาะ
ครับผม
นอกนั้นก็กอแดงเห็ดเพิงดำก็ได้ประมาณ3-4ดอก5ดอกจ้ะพี่น้อง
ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับผม
มันสุดยอดอันนี้มีเห็ดซุปน้ำประมาณ10ดอกเนาะอยู่ข้างล่างเนาะ 10กว่าดอก
มาดอกใหญ่ครับผม
ขอนเดียวจ้ะอยู่ข้างล่าง
ครับผมถือว่าหมานอยู่ครับผมมื้อนี้
จ้า จ้าพี่น้องคลิปมื้อนี้เป็นคลิปของวันที่6เนาะจ้า6 พฤศจิกายนปี 2567แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าฝนเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆกลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมโอ้แบบแห้งนะครับฝนนี่
เอาจริงเลยไอ้ เอาจริงเด้
ฟังเสียงบึมๆมาเลยครับผม